ไปถึงอีช่วงน้ำท่วมหรือยัง
ยังเลย
ฮะ
พอพอไปถึงรังสิตปุ๊บมันบอกไปอีกหน่อยนึง
อ่า
ครับ
แถมไม่ได้ไง
โอ
อืม้
มีขู่ด้วย
เอออีกหน่อยแค่ไหนนวะ
โอ้ถือว่ามีปืนเนาะคน
แกก็ เชนเลย
ครับ
ยัดเกียร์เลย
ยัดเกียร์ไหนจากเกียร์หนึ่งลงเกียร์แปดเกียร์แปด
ไปด้วยไปไป ไป
ไม่มีไม่มีไม่มี
ลงกระชากเกียร์หก คือเหรอ
ไปด้วยความตกใจไหม
จากเกียร์
ความกลัวไง
ตกใจครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวกลัวมันจะทำร้ายลูก
อ๋อ
เออมันมีปืนอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วไม่ได้แงะไปมองเลยอ่ะ
ครับ
มันจี้อย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โหจิ้ม
เสร็จปุ๊บแกก็ยัดเกียร์สามออกฟอร์จูเนอร์แรงเนอะฟ
ครับ
เออื
ด ยังไม่ทันถึงไอ้เลยวิประธานพรไปหน่อยเดียว
ยางแตก
เห็นตำรวจ
โอ้โหแกยังมีไหวพริบโชคแกยังดี
แกแกขับไปแกคิดไปตลอดทางเลยจะทำยังไงดีเนี่ยจะเอาไอ้นี่ลงอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เออ
เออเออ
จะทำยังไงดีเห็นตำรวจปุ๊บหักซ้ายเลย
อืม เบรก
ตำรวจตกใจ
ครับ
กลัวจะชน
ใช่
อือ
โจรก็ตกใจ
ครับ
เออ
พอรถจอดปั๊บตำรวจวิ่ง
ตำรวจวิ่งทำไม
หลบ
<laughs> หลบหลบรถไม่หลบได้ยังไง
หลบดิ ไม่หลบได้ยังไงล่ะบัลเลอร์เลยอ่ะ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ตำรวจสอนอนั้นนะที่วิ่งหนีคนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สนดินแดงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ดินแดง
เหรอ
ไม่ใช่ดาบวรวิทย์
อ่าอันนี้ตำรวจนะวะอ่า
เหรอ
เออ
อันนี้เป็นตำรวจที่ประตูน้ำพระอินทร์
จุเออประตูน้ำพระอินทร์
อ่า ครับ
แถวๆนั้นใช่ไหมโอ
รังสิตใช่
้
เห็นฟอร์จูเนอร์พรวดพลาดเข้ามาปุ๊บแกก็หักไอ้นี่ก็หัก
อืม อืม
ต่างคนต่างหักตกใจอ่ะ
ครับ
ครับ
วิ่งเหมือนกันหลบ
ครับ
ไอ้นี่ก็กลัวเหมือนกันตกใจเหมือนกันตำรวจตกใจด้วย
ครับ ครับ
ตำรวจวิ่งบ่อยเหลือเกินเนาะเป็นข่าวนะ
รถมาทั้งคัน
ครับ
ขาวโพลนมาเลยเ
ครับ
เหรอ
อออยู่ๆ ไอ้โจรก็ตกใจทิ้งปืนวิ่งเข้าไปใน
อืม
ครับ
ไอ้ไทยอเมริกันเทคไทยอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
ที่ปล่อยรกร้างอยู่อ่ะ
อ๋อ
เนื้อที่ประมาณแล้วสี่ห้าร้อยไร่นะประมาณนั้นกว้างนะกว้าง
โอ้โหนะยุ่ง
กว้างทีนะ
โอ้ยกว้าง
เราจะหากันเจอไหมน่ะ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
นี่หาตั้งแต่เมื่อวาน
ช่วงเวลาประมาณกี่โมง
เมื่อวานนี่เอง
ก็ช่วงเย็นๆหกโมงหกโมงเย็นราวๆนั้นนะฮะ
เมื่อวานครับประมาณนะประมาณนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เผาป่าเผาไฟเผาหญ้าไล่กันน่ะ
ครับไล่ ก็ยังไม่เจอยังไม่เจอใช่ไหมฮะ
ย่างเลยเหรอ
อืมไล่เพื่อให้เห็นแสงสว่างมันเจอความร้อนมันอยู่ไม่ได้
อืม อืม
มันต้องเปลี่ยนที่
อ๋อฮะ
ถ้าเห็นปุ๊บเราจะตะครุบได้
อ๋อ
ครับ
ไร้ร่องรอย
ให้ระมัดระวังเรื่องไฟเอ่อจุดไฟไล่เดี๋ยวไปเจอหมู่บ้านข้างๆเขา ไร้ร่องรอยเลยเหรอแต่ต้องจับได้อยู่แล้วมั้ง
แล้วทิ้ง ใช่ โอ้โหทิ้งไว้ลูกโม่บลากาเลยไอ้สามสี่ห้า
ปืนสามห้าเจ็ด
สามเจ็ด
เก๊เพราะสรุปว่าเป็นปืนเก๊ด้วยไม่ใช่เหรอฮะเห็นตำรวจฟันธงทีหลังว่าเป็นปืนเก๊
สามสี่ห้านี่แกก็เล่นแต่
นายยุ่งปืนปลอม
ด้วย ปืนปลอม
อ๋อฮะ
แต่มันเหมือนจริง
นะฮะ
บีบีกันผมจำได้
ครับ
เออแล้วในเหตุการณ์ลักษณะเนี้ย
เห็นแล้ว
ครับ
ใครเห็นหรือว่าโดนเนี่ย อันดับแรกไม่มีทางเลยที่จะมาเช็คว่าเฮ้ยจริงหรือปลอม
ใช่ใช่ครับใช่
เออใช่
อืม
ปัญหามันอยู่ที่
ตกใจไว้ก่อน
ปัญหามันอยู่ที่ว่าที่นี่ คือการระมัดระวังช่วงที่จะขึ้นรถเนี่ย
พอเธอเปิด
ครับ
เออ
มันเปิดพร้อมเธอเลยพอเธอปิดประตูหลังปิดพร้อมกัน
อือฮึ
แสดงว่าเขาจ้องอยู่แล้วนะ
อือฮึ
ใช่
อ่าฮะอ่า
แต่ถือว่าโชคดีนะครับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ใช่นะยุ่ง
จากเหตุการณ์นี้ก็ถือว่า ไหวพริบของพี่ผู้หญิงคนนี้
อืม
เขาดีมาก
ครับผมว่านะ
จัง โชคดีจังหวะที่ขับไปแล้วเจอตำรวจ
ใช่ครับ คือ
อืม
อ่าเจอตำรวจ
การที่บางคนนะครับเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับสติไม่อยู่กับตัว
อืม
จะกลัวแล้วไม่กล้าเพราะว่าผู้ผู้ร้ายมีปืน
อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วทำลายลูกเราขวบหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะห้าขวบใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่
แกยังมีไหวพริบที่ว่าเออเจอตำรวจแล้ว จอดเลยเบรกเลยกระทันหันเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้า
อืม
แกล้งอย่างนั้นก็ได้คือคือตำรวจเนี่ยบางทีเนี่ยเขาตรวจตาเนี่ยเขาต้องการตรวจอยู่แล้วยาอย่างยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นใช่ไหม
หน้าที่ มันเป็นความคิดที่ดีครับ ครับ ครับ อ่าฮะ
คือเรายัดรถไปเนี่ยตำรวจก็ตกใจเอ๊ะคันนี้คือ
มายังไงเออ
เออมายังไงนะอะไรเขาก็จะได้เช็คดูตรวจสอบดูเผื่อมียาเสพติดยาม้ายาบ้ายาเฮโรอีนยากัญชา
ครับ ครับครับ
ไม่ใช่ยากัญชากัญชาก็กัญชาดิ
พวก อ้าวกัญชาเป็นไง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอสักข่าวหนึ่งข่าวกัญชานะครับอืม
แน่
ขอสักนิดนึง
ขอ
เป็นไงมันมันเดี๋ยว
อ่า <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกัญชากัญชา
ข่าวกัญชาเหรอ
มันเป็นยังไง
คุณร้องเพลงเกี่ยวกับกัญชาได้ไหม
อ่าอ่าได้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 อ่าโอเคครับ
ลอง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 
ฟังฟังนะครับฟัง
เออเขาฟังอยู่เขาฟังอยู่เอาเอาเราฟังอยู่
แดนนี้มี ต้นกัญชาปกคลุม แน่นหนา ใบกัญชาป่านี้สะพัง
นักไข่แกไว้เขายาวขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้เพื่อชีวิตเลยข่าวกัญชาจะมาเล่าสู่กันฟังที่นครศรีธรรมราช
นะ เดี๋ยวนักไข่ไหนเนี่ย
โอ้ นักไข่ไข่
มาริโฮน่า
ไม่ใช่อันนี้
เสียงเหมือนเลย
ไข่ดาวหรือไข่ทอดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
แม่ร้องซะได้กลิ่นเลย
กินไข่เหรอ
เออครับ
กลิ่นกัญชา
อย่าพูดเรื่องกัญชากัญชาเป็นยาเสพติดมีข่าวเป็นยังไงครับ
ครับ ก็มีข่าวว่าเออที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่อำเภอปากพูนนะครับ
อืม อืม
อ่าก็เจ้าหน้าที่ได้แถลงข่าวการจับกุมนะครับอ่า พืชกัญชาหรือว่าพืชกระท่อม นะครับก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับจากชาวบ้านนะครับว่ามีการปลูกพืชกระท่อม
อืม อืม
และ
อืม
พืชกัญชาอยู่ในที่หมู่หนึ่งเนี่ยตำบลปากพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
ตำรวจก็เลยผู้กำกับท่านก็เลยสั่งสวปเข้าไปตรวจสวป
ตากแห้งตากแห้งให้ดี
ครับสวปก็นำกำลังอาสาตำรวจไปประมาณสักสามสิบกว่านาย
เออ
ได้กลับมายี่ห้าอีกห้าเมาอยู่ในนั้นน่ะกลับไม่
นะครับ
ไม่ใช่
ก็เข้าไปถากถางนะ
ได้
ไม่เมาตำรวจเขาไม่เล่น
ครับ
เหรอ
ก็ไปถากถางไปทำลายไปจับกุมได้นะครับสาม สามนายด้วยกันนะครับ
ถางกระท่อมด้วยแล้วกระท่อม
ครับตัดไปเจอเจ้าหนึ่งก็ยี่สิบต้นมั่งสามสิบต้นมั่งแล้วก็กัญชาสิบสามต้น
อืม
อืม
ทั้งหมดนี้เขาได้ข่าวมาว่าเนี่ยใบกัญท่อมใบกระท่อมเนี่ยแล้วก็ใบกัญชาเนี่ย
ครับ
ต้นกัญชาเนี่ยนะ
อืม
มีจะเอาไปส่งที่สามจังหวัดชายแดนใต้
อืม
โอ้ ไอการส่งสามสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยคือมันก็อยู่แถวแถวนั้นนะไม่รู้จะส่งที่ไหน
อืมครับ ครับ ใช่ครับ
แต่บางคนเขาว่าให้ส่งไปเสพหรือส่งไปแต่กัญชาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันนะช่วงเนี้ย
ครับ ครับ
เศรษฐกิจยังไงมันแพงหรือมันยัง
เอาขาย
โหมัน
ไง
แพงไง
เลอ
คุณสามารถสมมุติว่าคุณมีกัญชาเนี่ยคุณสามารถซื้ออาวุธได้เลยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับขายกัญชาเนี่ยมันเป็นมันเป็น
คุณมีกัญชาขายกัญชารวยนะพวกนี้
ฉันปลูกไม้สัก
ปลูกไม้สักก็
อีกนานฝ่าจะได้ขาย
ใช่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 
กว่าจะออกไปเออ
เลอกัญชาในสองสามปี
ใช่
อย่าไปพูดเรื่องเรื่องนั้นเลยคือเอาแต่ว่า
สบายได้ไหมครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะเราไม่อยากจะพูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มากนะครับเพราะว่ามันมันแรงนะผมไม่เราไม่อยากจะเล่นข่าวแรงๆเนอะเรามาเอาข่าวขำๆก็บอกไว้เป็นข้อมูลนิดนึง
อืม ครับ ใช่
ว่าเขากวาดล้าง
กัญชานะครับเป็นยาเสพติดใช่ฮะ เจอเจอใครปลูกนะครับ
ฮะ
ก็
บอกพวกเรา
ช่วยเจ้าหน้าที่นิดนึง
บอกพวกเรา
เราจะไปเผา
เราจะเข้าไป
เราจะไปซื้อ
เฮ้ยซื้อมาทำไม
<laughs> เออก็
ซื้อซื้อมาเผา
โอ้ยาเสพติดไม่ดีนะครับ
บอกเจ้าหน้าที่ฮะมันเป็นอันตรายครับลูกหลานเราจะได้ห่างไกลยาเสพติดเนาะ
ครับ
ก็เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นิดนึงนะครับ
ยาเสพติด อืม
ไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นการตายผ่อนผ่อนส่งนะครับแต่ถ้าตายเร็วๆเนี่ยภายในสองวันสามวันตายเนี่ยโรคเอดส์เนี่ย
ช่วยช่วยกัน ครับ ครับ
ยาเสพติดคนกินตาย
ไม่ตาย
คนขายใส่แว่น
อื
จะบ้าเหรอ
ม
<laughs> แบบบริสุทธิ์เหลือเกินนะ
คือคืออย่างนี้
พอพอบริสุทธิ์
คือคืออย่างนี้
อืม
ไอ้การการตายผ่อนส่งกับการตายโดยโรคภัยไข้เจ็บก็มีแตกต่างกันคุณว่า
ครับ
น่ากลัวที่สุดคือการตาย
โรคภัยไข้เจ็บ
ที่คุณรู้ๆมาว่าตายเร็วที่สุดคืออะไร
เอดส์
มะเร็งมั้งเอกกับมะเร็ง
เอดนี่ประมาณห้าปีนะ
มะเร็ง
อ่าเอดมะเร็งครับ
หกปีมะเร็ง มะเร็งนี่ยังรู้ตัวนะแต่ไข้เลือดออกครับไข้เลือดออกเนี่ยเป็นแค่สองวันตายเลย
อือฮึ ครับ ครับเหตุเกิดขึ้นที่ไหนครับเนี่ย
ไข้เลือดออกเหรอ
เหตุ
ครับ
เหตุ
โดนยิงแล้วเลือดออกตาย
อ๋อ
เป็นยุงลายที่มันมากัด
อ๋อยุงเป็น
อ๋
เนี่ยเนี่ย
พาหะ
อครับ
รุนแรงที่สุดร้อนแรงที่สุด
เฮ้ยพูดไปเล่นไปยุงตัว
ครับ
จริงๆที่อำนาจเจริญ
สกตีด
มีการ มีเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องของนางสาวมยุรี
ครับ
นามสกุลทองแดงอายุยี่สิบสองปี
ครับ
อืม
นางสาวมยุรีเนี่ย ทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
ได้รับโทรศัพท์จากทางญาติบอกว่าน้องป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก
อืม
อืม
เธอจึงไปจากสมุทรปราการไปเยี่ยมที่อำนาจเจริญ
อ๋อครับ
ที่นั่นเป็น ไปไปดูที่โรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ที่โรงพยาบาลของ อำนาจเจริญชื่อโรงพยาบาลปทุมราชวงศา
ครับ
อืม
เธอก็ไปเฝ้าน้องของเธอ
ครับ
ลางานไป
อืม
ไปเฝ้าได้สองคืนเธอก็บอกกับน้องเธอว่ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะน้องนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่จะส่งเงินมาช่วยในการรักษา
ครับ
อืม
กลับมาถึงที่จังหวัดสมุทรปราการได้สองวันเธอป่วยอย่างกระทันหันโรค
ครับ อ๋อตัวตัวตัวเองเนี่ยที่ไปเยี่ยมน้องมาเนี่ยนะแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็มาป่วยอ๋อครับ
เป็นไข้เออเป็นไข้ เป็นไข้เสร็จ เข้าโรงพยาบาลนายจ้างบอกว่าโอ้เป็นไข้เข้าโรงพยาบาล
อืม
เท่านั้นแหละสองวันตาย
สองวัน อ๋อนี่แสดงว่าไปติดมา
อืม
ไข้เลือดออก
จากน้องไปติดมาจากน้องหรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือใน
ที่ไปเยี่ยมน้อง
ที่จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยมันจะเป็นป่ายาง
ครับ อ่าฮะ
พวกนี้จะมียุงลายเยอะ
อ๋อ
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ให้ระมัดระวังเรื่อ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 งการที่จะโดนยุงลายกัดเพราะว่าตายเร็วที่สุดทางด้านกรุงเทพมหานครนะครับทางด้านนาง
อืม
นางสาวตรีดาวอภัยวงศ์โฆษกกรุงเทพได้สั่งเตือนมากับทุก
ครับ
ทุกทุกระบบการประถมศึกษาเลยว่าก่อนที่จะเปิดเทอมวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ให้ทุกคนให้
อืม
อืม
ทุกเจ้าหน้าที่ให้ทุกหน่วยงานที่
อืม
อืม
เกี่ยวข้องกับการศึกษา ไปพ่นยาพ่นอะไรก่อนที่จะเปิดเทอมเด็กเล็กเข้ามาเนี่ยอันตรายมากเพราะว่า ตอนเนี้ย
โรงเรียนมันปิดไว้
ครับ
ฮะ
เออครับ
ใช่ใช่ใช่โรงเรียนปิดไว้
โรงเรียนโรงเรียนปิดเทอมอยู่ไงพอโรงเรียนเข้ามาเนี่ยเปิดเทอมเนี่ยมันจะมีพวกยุงพวกอะไรอยู่ซ่อนอยู่ครับเด็กนี่
เออเออเออ ยุงงี้หึมเลย
เด็กเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ยจะเจอกับยุงกัดหรืออะไรเงี้ยคือ
อันตรายมาก ครับ
อยู่ในที่อับๆที่มืดๆ
เขาให้อ่ากำจัดก่อนอ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
อ๋อต้องไปไปฉีดล่วงหน้าไว้เลย
ครับ
ครับปีนี้รู้สึกว่าจะรุนแรงนะ
แจ้งแจ้งกันโรงเรียนทุกโรงเรียนให้ถ้าใครยังไม่ได้รับไอ้พวกตะไคร้หอมหรือการฉีดยุงไล่ยุงเนี่ย
ครับ
พวกทรายอะเบตอะไรพวกนี้
ให้ ครับทรายเบสเนี่ยให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะว่าการติดไข้
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ อ่าฮะไม่ว่าจะเป็นอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันอสมอะไรพวกนี้ครับ
การติดไข้ ไข้เลือดออกเนี่ย
ครับ
ในในกรุงเทพตอนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาจนถึง สิบสาม เมษายนนะครับที่เขาตรวจเช็คมาว่า
ครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบหก รายตายหนึ่งรายก็คือ
รายล่าสุดนี่ที่ตายหนึ่งรายใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้มีตายไหม
รายล่าสุดนะครับ มีมีมีครับก็มี
มี
โ
มีตายไปเรื่อย
อ๋อ
ถสู้สาไปเยี่ยมไปเยี่ยมเขาไปสั่งเสียอย่างดีเลย
อ่าไปเยี่ยมน้อง อ่า
ๆครับ
ตัวเองกลับมาติดไข้เลือดออก
กลับมา อ่า
เร็วมากเลยครับการตายให้ระมัดระวังกัน
เออน่ากลัวนะ
ครับตอนนี้
นะครับ
ที่ที่
มัน
อีสาน
ครับ
ครับ
เอ๊ะตะวันออกมีไหม
ตะวันออกตะวันออกก็คือทางภาค
เนี่ยทางแถวแถวชนตราดระยองจันทร์
ชลบุรีจันทร์ระยองตราดอะไรสระแก้วอะไรพวกนี้
อ๋อเขาเรียกภาคตะวันออกเหรอ
ครับตะวันออก
เอ้าแล้วทางไอ
ตราดฮี
เออ เออรู้
จันฮี
ระยองระยอง
รู้จักเออ
ระยองฮี
เออ
มีไหมอะฮี
มีอะไรแล้ว มีมีหมดมีหมดทุกอย่าง
ยุงฮี
ยุงไม่ต้องมี
หื
ยุงแพ้น้ำทะเล
ยุง ยุงไม่มีฮี
เอาอย่างเงี้ยครับ
อะไรอ่ะเดี๋ยวฟังคุณ
มัน
ยุงยุง
ยุงยุงก็ยุงเดี๋ยวฟังกันเบรกหน้ากันแล้ว
แน่ ไม่
ครับครับ
กันนะครับวันนี้ยุงเบรกนี้ไม่ทันแล้วยุงมันมี
มีไหม
มันแต่ไม่มี
เนี่ย